อุ้ยคันนี้ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เอง สภาพคือสวยมากเลยอะรถใหม่มากไม่แค่หลักพัน
สวยเนาะสวยมากเลยอ่ะ
ของมันดีต้องอย่างนี้
ปื้มรู้แหละ
กลิ่นมันไม่ได้อะปื้ม
<laughs> กินใช่ไหมมันใหม่จัด
ปื้มตดในรถเหรอ
มันใหม่ กินบอ ก็มันใหม่จัดไม่สามพันโล
พี่ ปื้มไม่ได้ตดในรถใช่ไหม
ไม่ได้ตอน
คือมันสวยจริงแหละ แต่ว่ากลิ่นมันไม่ได้อะผมรีวิวไม่ได้มันอารมณ์มันไม่ได้หงุดหงิด
กลิ่นเบาะหนังค่ะกลิ่นเบาะหนังปื้มมีสเปรย์ ปื้มมีสเปรย์ตัวนั้นไงเดี๋ยวปื้มเอาให้
เอามาให้หน่อย
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งค่ะ มาแล้วเอากลิ่นไหนเลือกได้เลย
พี่พี่ไม่เคยลองกลิ่นสีส้ม พี่ขอลองกลิ่นสีส้มนี้
โอเค tropical ค่ะ
Tropical Flavor ใช่ป่ะ คือปื้มทำให้พี่หน่อยป่ะ พี่ทำไม่ไหวละ ช่วยเคลียร์ให้พี่หน่อยขอร้อง พี่ไม่อยากรีวิวละ
หอมออกมาข้างนอกเลยเห็นไหม
กลิ่นมันลอยออกมาเลยอ่ะ
ใช่หอมเนาะ
กลิ่นนี้มันจะดียังไงวะ ดูสิ
โอ้
โอ้โห
ยสดชื่
เฮ้ยกลิ่นนี้โอเคว่ะกลิ่นนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะ
น หอมมาก
พี่ชอบมากกว่าสีชมพูอีก
แบบ
สดชื่นแล้วก็นุ่มด้วยนะ
เออสดชื่นไม้ไม้แบบ
มันออกนุ่มๆด้วยแล้วเป็นแบบกลิ่นแบบดอกไม้ป่ะเหมือนรู้สึกอยู่ในธรรมชาติเลยอ่ะ
เออใช่ฟินเวอร์
ไม่น่าเชื่อเลยว่ากลิ่นจะดีขนาดนี้ อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าขวดสีชมพูอีกนะ ผมชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ แต่เขาว่าชอบกลิ่นอะไรที่แบบหวานๆ
หวานหวาน
กลิ่นดีมากเลย มารีวิวรถกัน
โอเค
พร้อมแล้วฟิตแล้ว ถ้าใครสนใจสั่งซื้ออ่ะเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ คือตัวนี้ดีจริงๆ
ใช่
test แล้วกลิ่นคือดีมาก
ดีเวอร์
เดี๋ยวผมจะเอาขวดเนี้ยไปเปิดใส่ทุกคันในเต็นท์ผมเลย ทุกคนที่เข้ามาลูกค้าที่เข้ามาเข้ามานั่งจะได้รู้สึกสดชื่น First Impression เนี่ยโคตรคุ้มเลยว่ะ ใครสนใจจิ้มตะกร้าได้เลยครับ ปักไว้ให้แล้ว